อืม <laughs> ไปตรงไหนอีก เล่นอะไรอีก สนุกไหมคะ <laughs> สนุกไหม สนุกไหมคะ <laughs> สนุกไหมคะ <laughs>
เด็กหญิงพัชราเด็กหญิงชยาเด็กหญิงชยานันท์เด็กหญิงชลารัตน์เด็กหญิงธัญรัตน์เด็กหญิงพัชรธิดาเด็กหญิงเพ็ญประภาเด็กหญิงพลอยเจ้าฟ้าเด็กหญิงนฤพัฒน์เด็กหญิงปิ่นพัฒน์เด็กหญิงอรพินป้ายที่หนึ่งทักษิณาโนราศี ป้ายที่สองของเรา มโนราภูมิปัญญาพื้นบ้านมรดกโลกโนราเป็นพิธีกรรมและศิลปะการแสดงพื้นบ้านสามารถระบุได้ทันทีว่าเป็นศิลปะการแสดงจากภาคใต้มีการกล่าวอ้างว่าเครื่องแต่งกายโนราถูกออกแบบให้มีลักษณะคล้ายกินรีบางคนว่ามาจากเครื่องโลกในปีพุทธศักราช 2564 องค์การยูเนสโกได้ประกาศรับรองให้โนราเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ
และลำดับต่อไปนะคะจะเป็นขบวนพาเหรดลำดับที่ 8 จากโรงเรียนวัดกลางขอเสียงปรบมือดังๆให้กับโรงเรียนวัดกลางด้วยค่ะ โรงเรียนวัดกลางตั้งอยู่หมู่ที่ 4 บ้านแหลมสอตำบลหน้าเมืองอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต 1เปิดทำการเรียนการสอนและมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงให้เจริญก้าวหน้ามาโดยตลอดจนถึงปัจจุบัน
ดูเลยดูเลย
เด็กชายวัชรพลเพชรทองเด็กชายชยังกูลช้างทรัพย์เด็กชายสุภวิทย์แก้วเถื่อนและเด็กชายปุญญวัฒน์ ขับหลัง